พุทธทาส จักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียง นั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลา พุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตายถึงดีร้ายก็จะอยู่คู่ศาสนา สมกับมอบกายใจรับใช้มา ตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลย พุทธทาสยังอยู่ไปไม่มีตาย รู้อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉย ด้วยธรรมโคตตามที่วางไว้อย่างเคย โอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหม อะไรตาย แม้ฉันตายกายลับไปหมดแล้ว แต่เสียงสั่งยังแจ้วแว่วหูสหาย ว่าเคยพลอดกันอย่างไรไม่เสื่อมคลาย ก็เหมือนฉันไม่ตายกายธรรมยัง ทำกับฉันอย่างกับฉันนั่นไม่ตาย ยังอยู่กับท่านทั้งหลายแต่หนหลัง มีอะไรมาเขี่ยคายให้กันฟัง เหมือนฉันนั่งร่วมด้วยช่วยชี้แจง ทำกับฉันอย่างกับฉันไม่ตายเถิด ย่อมจะเกิดผลสนองหลายแขนง ทุกวันนัดสนทนาอย่าเลิกแล้ง ทำให้แจ้งที่สุดได้เลิกตายกัน